ช่วง On the Green วันนี้เราอยู่กันที่ Golfing Ground Performance Center สาขาบางกอกกอล์ฟคลับ วันนี้เราอยู่กับโปรคอสสวัสดีครับโปรคอส
สวัสดีครับคุณตูนครับผม
ครับผม มีอะไรดีๆมาแนะนำบ้างครับ
ครับ วันนี้ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องอ่าเป็น drill ที่จะช่วยท่านักกอล์ฟแบบเข้าบอลได้ดีขึ้นนะครับ เป็น drill ช่วย contact ball ล้วนๆเลยโปรตูน
อืม
drill ช่วย contact ball drill นี้เป็น drill ที่อ่าเป็น drill ที่ง่าย ผมคิดว่าง่าย แล้วก็สามารถทำได้ทุกระดับ แต่ว่าต้องมีสวิงระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ ไม่ใช่ว่ามือใหม่เลย
อืมยังไงฮะ
นะครับแต่ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ก็วิธี drill ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ
อืม
เวลาที่เรา set up เนี่ยครับผมจะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับ เวลาเราตีเนี่ยเราจะมีการถ่ายน้ำหนักใช่ไหมครับโปรตูน
ครับ
นะครับมีการถ่ายน้ำหนักท่า Impact ของเรามันจะเป็นภาพนี้
อืม
จะมือนำหน้าลูกแล้วก็น้ำหนักซ้ายแล้วก็มีการเปิดสะโพกเล็กน้อย
โอเค
นะครับ drill ที่ผมจะให้ทำวันนี้ก็คือ เวลาเราตีเนี่ยเราตีเหมือน half swing พอ
ครับ
นะครับแล้วตอนที่เราจดเนี่ยเราจดพิงน้ำหนักไปซ้ายอย่างนี้เลยครับ
อืม
นะครับ เราขึ้นนะครับ ให้รู้สึกว่าไม่ต้องถ่ายน้ำหนักนะครับ ขึ้นมาแล้วให้แขนขนานพื้นอย่างนี้
อืม
นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้จบวง ให้ว่ามือให้มือสูงตัวตัว extend ขึ้นเอ่อหน้าอกขึ้นฟ้านะครับ
อืม
แล้วก็เข็มขัดชี้ไปที่เป้า
ครับ
แล้วก็มือต่ำอย่างนี้
อ่า
นะครับ ให้เป็น feel ภาพประมาณนี้
เหมือนกับว่าเริ่ม set up แบบเริ่มเป็นท่า Impact เลยใช่ไหมตอน
อ่า
set up
ถูกต้องครับเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าคือจำลองเหมือนจำลองท่า Impact นิดนึง
ใช่ถูกต้องถูกต้องเพื่อเราเน้นเข้าการเข้าเข้าบอลที่ดี
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม แสดงว่าตอนขึ้น backswing ก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้น backswing เยอะเพราะว่าเราเน้นเราเน้นเราเน้นโซนโซนโซนเข้าบอล
ใช่ไม่จำเป็น ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าโอเค
อาจจะ drill สักเจ็ดสิบ หลาก็พอ แปดสิบหลาร้อยหลาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับถ้า
นึกออก อ่า
drill เนี้ยแต่ระวังนะผมเห็นบางคนนะที่ผมให้ทำ drill เนี้ย
ครับ
คือพิงซ้ายไปปุ๊บแล้วเขาถามหนักไม่ถูกครับประตูไปจบวงท่านี้
อ๋อ ก็คือไปถ่ายน้ำหนักกลับด้านอีก
อ่ามีนะ
อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะเราเราเราไม่ต้องถ่ายน้ำหนักเลย
มีนะ
คือคือคือตอน set up ก็คือน้ำหนักปักซ้าย
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้าบางคนที่เขาแบบไม่ใช่ front post แบบประตูนนะครับนะ
ครับ
front post งงนะครับเอาไปลองดูเก่าได้นะครับ ก็คือเขาจะบางทีเขาจะแบบชอบ reverse ไปอย่างนี้
นึกออก
นะครับถึงแม้เขาจะพยายามพยายามจะปักซ้ายแต่เขาก็จะเป็นพยายามทำอย่างนี้ก็ให้เหมือนเหมือนฝืนว่าปุ๊บมาแล้วก็
อืม
extend ขึ้นอย่างนี้นิดนึง
อือฮึอือฮึ
นะครับ
ดีครับ
เราจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูลูกหนึ่งดีกว่านะครับ
ครับ ได้อ่ะ
จดปุ๊บนะครับ น้ำหนักไปทางซ้ายนิดนึงประมาณนี้
set up เหมือนตามปกติก่อนแล้วสักพักหนึ่งก็ดันซ้าย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอเค
ขึ้นมา half swing นะประมาณแขนขนานพื้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ extend ขึ้นอย่างนี้นะครับ
ถ้าจบก็ไม่ต้องเต็มวง
ถูกต้องไม่ต้องเต็มวงครับ
จบแค่นี้นะครับ
หน้าอกชี้ขึ้นฟ้านะครับ เข็มขัดชี้ไปที่เป้าหมายนะครับ
อ่า
มือสูงไม้ต่ำแบบนี้
มือสูงไม้ต่ำอืม
นะครับอ่าลองทำให้ดูนะครับ
อืม
นะครับ อารมณ์ประมาณนี้
แน่น
นะครับ แน่นเสียงดีไม่หลังลูกนะครับ
คือเหมือนคล้ายๆตีพันช์นิดนึงนะ
ใช่คล้าย
อ่าหรืออาจจะตีเคาะออกจากผาก็ท่านี้ได้ไหม
ๆได้ได้เหมือนกันนะครับ ก็พอพอทำไปสักระดับหนึ่งครับน่าจะพอเข้าใจ
อ่า ครับ
feel แล้วก็พอเข้าใจ feel ปุ๊บก็มาตีปกติ ผมคิดว่าน่าจะเข้าบอลได้ดีขึ้นทำหนักอะไรก็ดีขึ้น
คือ คือเดี๋ยวพอเข้าบอลดีเดี๋ยวเราก็เพิ่ม speed เองอะ
ใช่
ใช่ไหมแต่เราเอาเข้าบอลดีให้ได้ก่อน
ครับผม ครับผม
โอเคนะครับทริปนี้ก็เยี่ยมเลยเนาะ
ผมครับ
นะฮะโอเคครับก็ลองไปฝึกดูกันนะครับสำหรับทริปนี้จากโปรคอสนะฮะและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ครับ